เอาคุณมางานบุญบ้านผมอะชาติหน้าฉันใดเราจะได้เกิดมารู้จักกันอีก ไม่ก็ ทุกคนเขาก็พี่หนึ่งเขาก็ส่วนพี่หนึ่งพี่สิงห์ก็ส่วนพี่สิงห์แต่คุณกับผมอะไรอยู่ด้วยกันตลอดเวลา
เน็ตวัดก็อยู่
เอ้ายุ่งแล้ว ครับผมก็ตอนนี้เรา พี่ไป
ไปแล้ว
ข่อยพ่อเข้าใจคือกันถ่ายรูปนี่ขอกอดไปหน่อยขอกอดไปหน่อยขอกอดไปหน่อยเนาะตลอดเลย กอดเพื่ออะไรนี่ฮะข่อยถามเลยกอดเพื่ออะไรกอดไปหน่อยกอดไปหน่อยนี่
อ๋อทำไม
ไปเขาขอกอดไปหน่อย
ก็ เมื่อกี้ว่าหยังเมื่อกี้ว่าหยัง
ผมไม่เข้าใจคนอื่นไง
เออ
ขอกอดไปหน่อยขอกอดไปหน่อยเพื่ออะไรนี่ฮะเพื่ออะไร
เออ อ่ะ
ไปขอกอดไปหน่อย
เอ้า นี่โอ้ยจัง
นี่เดี๋ยวคนอื่นขอกอดไงขอกอดได้ไม่ได้บ่ ขอต้นไหนทิ้งเลยล่ะ
บ่อยากอายคนแน่ดิสวย
พี่เขาแกเพิ่งแต่งงาน ผมเห็นแล้วมือแรกโอ้ตาตีบเลย